ไปดีป้าลุงพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดเผิ้งขมเด้อน้ำสาวนอม เห็นบ่พี่น้องดอกเห็ด <coughs> มีบ่หลายพี่น้องมาเก็บเล็มหมู่หมู่ซาว่าเห็ดเผิ้งออกสาวนอมก็มาเก็บ มาลองเบิ่งก็เห็นอีหลีพอมีอยู่ แต่ว่าสิได้แกงบ่พี่น้องเด้ดอกเห็ดยังบ่ใหญ่หาไปเด้อันนี้แหละ ดอกเห็ดเอาเข้ามากินน้ำมันหาไปเด้อน้ำสาวนอมเคลียร์เด้อจ้าเพราะว่ามันเป็นไม้มันเป็นอันนั้นโอ้กำลังมาเยือนอยู่ก็มีพี่น้องเอ้ยเห็นอีกแล้วจ้า มันออกบ่ละดอกสองดอกเด้มันไม่ได้ออกหลาย มันไม่ได้ออกเป็นหมู่นะม้อยเด้ดอกเห็ดอืมอืมเห็ดยูคามาอีกพี่พี่น้องมันจากอันนั้นละ มันจากตายแดดละเห็ดหาก็ออกเริ่มออกมันหาก็เยือนเดี๋ยวปลาลุงอืม <laughs> น้อยๆอย่างนั้นเขาบอกเก็บมาอื่นมันมีคนเก็บเขาต้องได้เก็บ <laughs> มาป่ามาดงคันเขาบ่เอาก็มีคนเอาคือเก่าดอกมันหาพลอยไว้พลอยไว้เนาะ นี่ยังอยู่ ออกตามคู อืม หายก่อนเด้อจ้าแล้วสนอมที่ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เด็กพ่อแม่พี่น้อง ดอกเฮดดอกเฮด เอาให้หมดจ้า เด็ก หัวมันรุดไว้รุดไวจ้า เด้สวย สวยงามมาก สวยงามมากจ้า เห็นแล้วจ้า ดอกน้อย ดอกไม่ใหญ่จ้า พี่น้องเห็นแล้ววันนี้ มันโดดๆจะเห็นเท่านึงโมเมนว่าเฮ็ดมันออกหลาย มันอยู่ในป่าโฮกแน่เฮ็ดคลิปกันยากเนี่ย ดอกกันน้อยแต่แท้ สดบาทละสี่ห้ากับน้อยพอเลยนี่ สี่ห้าดอกพอเลยนะนี่ น้อยแต่ว่ามันยังงามนะมุ้ย เฮ็ดกำลังอ้อหาก็ออกเมื่อคืนนี่ข่อยว่าเนาะ เนาะ ทำมาได้หลายกับสิพาเดี๋ยวโฮมแกงซุ่ม ได้อยู่บ่ได้หลาย เห็นอีกแล้วจ้า เห็นอีกแล้วจ้า มาเด้อ มาเก็บน้ำสาวนอมเด้อ เก็บเห็ดเผิ้งขมเด้อ ไปตัดตีนมันนี่ เพราะว่าข้าให้คลิป <laughs> แล้วจังตัด พี่น้อง ออกบ่อนละดอกสองดอก น้อยๆอยู่ก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ คันภาพคันคลิป มันบดมันสั้นก็ขอโทษขออภัย บ่มีผู้จับกล้อง จับกล้องเอาเองผู้เดียว เห็นบ่ ดอกเห็ด สบายดีป้อหน้าแดงค่ะเลย <laughs> เป็นวินพี่น้อง มาหาเห็ดตอนสิบสิบโมงแล้วเป็นวิน เมื่อยหาเห็ดตอนสิบโมง มากับหมู่สองคน เมื่อยค่ะเลย ซ้อมปอกโพจังหวะอย่างสิกเมื่อ ซ้อมเมื่อยก่อนพี่น้องเลย ได้หลายเลยพี่น้องเลยเห็ดสาวน้อมเดี๋ยวสาวน้อมจะให้เบิ่งเลยจ้า สบายดี เมื่อยไงเดี๋ยวพี่น้องเฮ็ดสาวน้อมอันนี้ก็เข้าถือมากินน้ำ อันนี้ก็ยายาสาวน้อม ยาลดตันสูง ถ้าบ่กินยาลดตันสูงไปก็บ่ได้ ได้อยู่ ของหมู่ นี่ของหมู่หลายกว่าหลายกว่าสาวน้อม แพงเพิ่นได้หลายแน่หมู่คู่หลายกินแกงซุ่มนะเพิ่น <laughs> เมื่อนี่ต้มแกงแล้ว แต่เซฟไปได้พี่น้องเลยโห จับมาหลายๆแล้วว่าทาย จับบ่ดอกงามๆนี่ละวะ สาวน้อมก็ได้อยู่ นี่ สาวน้อมอีกได้แต่ดอกซ้ำนี้ซ้ำนี้คันหมายได้นะมุ้ย <laughs> พอใจเลย สาวน้อม ตอนนี้ก็ได้ชนะพี่น้องเอ้ยอยู่ทงอยู่ให้ไป อันโคกที่สาวน้อมไปเก็บเดี๋ยวพี่น้อง ข้างหลังนี่แหละผู้ เออป้าบิ๊กนี่แหละ อยู่นะสะอาดออกกันนะนะสะอาดเนาะ เนาะ พี่น้องเอ้ยแดะ ฉันนอมนี่นั่งอยู่โฮม สาวเมื่อจะง่อยก่อนฉันนอมจังสิเมื่อ อันนั้นก็ป้าเฮ็ดดินเลยพี่น้องอะนะโคกเฮ็ดดินทางทางละอ้อ พอได้แกง แกงแรงสำหรับคลิปนี้สาวน้องมาขอลาก่อนเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซองสาวน้องพาแชบเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวน้อมเนี่ยเด้อผิดพลาดประการใดก็ บ๊ายบายสบายดีขอขอบใจ